นักร้องใช่ไหมคะ
ครับเมื่อกี้ เป็นนักมวยด้วย
อ๋อเหรอแสดงว่าพี่เมกโกหก
อ้าว เพลงอะไรอ่ะต้องมีสากลครับเป็นนักร้องสากล
คนบอกว่าพี่เมกเป็นนักร้องเหรอคะ
อะไรนะฮะ
เป็นนักร้องใช่ไหมคะ
ครับเมื่อกี้ เป็นนักมวยด้วย
อ๋อเหรอคะเอ้ยคนติดตามตั้ง2 ล้านแน่เป็นซูเปอร์สตาร์แน่เลย
เป็นซูเปอร์ไซย่า
สวัสดีค่ะซูเปอร์ <laughs> ซูเปอร์ไซยานี่โงกุลป่ะคะ
ซูเปอร์ไซย่าครับ ใช่ซูเปอร์ไซย่า
<laughs>
เสียงสองอะไรครับผมไม่ใช่เสียงสองครับผมปกติดีทุกคนเนาะ
เอ อ
ผมไม่ใช่เสียงสองเหลือแต่เสียงสูง
เสียงต่ำเลยเสียงทุ้ม เป็นนักมวยมีคนบอกไปเรื่อยเป็นนักมวยแสดงว่าพี่เมกโกหก
อ้าว สุดได้ไหนเล่าอ้าวเป็นแชมป์ดี
พี่แม็ก
นักมวยจริง
ร้องเพลงอะไรคะ
ร้องเพลงอะไรอ่ะร้องเพลงสากลครับเป็นนักร้องสากล
อ๋อลองร้อง
เคยฟังว่า
ลองร้องได้ไหมคะอาจจะเคยฟัง
ร้อง ของบ้านนี่เอ้ยประปรวนปรังเนี่ยเอ้ยจ้องบ้านนี่เอ้ยประปรวนปรังเนาะ
เออไม่ใช่อันนั้นสกลนคร
โอ้อันนั้นสกลนครหูจากสกลนครพ่อมเป็นคนใจนี่
เป็นคนถูกที่
หัวไม่ใหญ่ ทุกทีเป็นคนที่ไหนครับเป็นคนที่ไหน
เป็นคนเกิดที่สมุทรปราการค่ะแต่ว่าไปอยู่
อ๋อไม่ได้เกิดที่โรงพยาบาลเหรอครับว่าเกิดในรถไม่ได้เกิดที่โรงพยาบาล
ที่ฉะเชิงเทรา โอ้โห
เลย
เดี๋ยวนะขอหากล่อง โอเค
โอเคเอ้ยมี กดยังไงครับ
เอ่ม อ๋อคนพ่อกระเทินกะโหลกกะลามาสนเจ้า
ชื่ออะไร เออ เออชื่ออะไร
สิเป็นหยัง เจ้าบ่คือ
เออพี่ชื่ออะไรเออ
ชื่อ
ชื่ออะไร
<laughs> ชื่อมิ้นค่ะ
อ๋อชื่อมิ้นครับ
ชื่ออะไรคะ
เขาบอกว่าพี่อยู่ฉะเชิงเทราเหรอ คนในเนี้ยเขาถาม
ใช่อยู่ฉะเชิงเทราค่ะแต่ว่าตอนนี้อยู่กรุงเทพพอดี เรียนที่ฉะเชิงเทราแต่ทำงานกรุงเทพค่ะ
อ๋อ
ชื่อเดียวกันเลย
โอเค
ใช่ฮะ
ผมเหมือนคนเมาอะผมเหมือนคนเมาไหม
ดูเอ่มสรวนสรวนนิดนึงค่ะ
สรวนเนาะเออ ใช่เมาค้าง
เอ้ยหนูจะโดนมิ้นจะโดน FC คุณเมกว่าไหมคะเนี่ย สรวน
ไม่นะ ไม่มีใครว่าคุณหรอกใครจะไปว่าคุณได้
เดี๋ยว FC ถล่ม
กินน้ำไหมครับกินน้ำไหม
โอเค นี่ไง
คอแห้งไหม อ๋อชนครับชน
ชนค่ะ Cheers โอเค
ทุกคนครับไม่ต้องมาเขินไม่ต้องมาอะไรนะครับผมปกติดีครับผมไม่ได้อะไร มีแต่คน ผมเป็นคนยิ้มอยู่แล้วปกติผมก็เป็นคน happy นะผมไม่ได้เป็นคนซีเรียสอะไร